สวัสดีครับเพื่อนๆ และหลายคนก็ค่อนข้างที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับบังกลาเทศ ว่าในเรื่องวัฒนธรรมหรือความสกปรกอะไรเนี่ยบางทีเหนือกว่าอินเดียซะอีก นี่รวมไปถึงเรื่องชนชั้นแล้วก็เกี่ยวกับสวัสดิการของพลเมือง คือโดยรวมนะหลายๆอย่างก็จัดอยู่ในระดับที่ต่ำนะแล้วทีเนี้ยประเทศนี้เขาเกลียดประเทศอะไรบ้าง อาจจะไม่ถึงขั้นเกลียดนะ แต่ประมาณว่าไม่ชอบประเทศนี้เลย อาจจะไม่ชอบในนิสัยของตัวบุคคลหรือไม่ก็เกี่ยวกับทางการบริหารของประเทศ ก็ไม่รู้ล่ะครับ นานาจิตตัง ทีนี้ก็มีช่องหนึ่งนะเขาก็ไปสอบถามชาวบังคลาเทศที่เป็นแนวคนที่ทำงานทั่วๆไปอ่ะ เป็นชาวบ้านที่ทำมาหากินในเมืองครับ ก็ไปถามว่าคุณเกลียดประเทศไหนมากที่สุดเดี๋ยวเริ่มเลย ชาวบังคลาเทศรายแรกนี่เป็นหนุ่มสาวชาวบังคลาเทศนั่นแหละ เขาก็บอกว่าไม่ชอบอินเดียเลย ด้วยเหตุผลที่ว่าที่อินเดียมีการคอร์รัปชันเยอะ คนต่อๆมานี่เขาก็บอกว่าไม่ชอบอินเดียเหมือนกัน เพราะว่านักการเมืองโกง รายต่อๆมานี่บอกว่าไม่ชอบปากีสถาน เพราะว่าเขาโกงเราเขาเอาเปรียบเรา คนต่อมานี่เขาก็บอกว่าไม่ชอบอิสราเอล เพราะว่าพวกเขาไม่ชอบคนมุสลิม อันนี้ไม่รู้ว่าหมายถึงตัวเขาเองที่ไม่ชอบหรือว่าคนอิสราเอลไม่ชอบนะ แล้วก็อีกหลายๆคนก็บอกว่าไม่ชอบอินเดีย สรุปว่าชาวบังคลาเทศนี่เขาไม่ค่อยชอบคนอินเดียกัน แต่สิ่งที่เขาบอกคือไม่ชอบเกี่ยวกับการเมืองนะ การคอร์รัปชันต่างๆ นักการเมืองอะไรแบบนี้ ไม่น่าจะเกี่ยวกับบุคคล แบบว่าไม่เกี่ยวกับประชาชนน่ะ แต่ก็ไม่เห็นมีใครบอกนะว่าประชาชนอินเดียเป็นคนดี หรือว่าที่จริงแล้วก็คือไม่ชอบคนอินเดียนั่นแหละ แต่ว่าพยายามเลี่ยงบาลีไง ก็เนี่ยแหละไปสัมภาษณ์ออกสื่อออกกล้องเขาก็ไม่กล้าพูดความจริงกันเท่าไหร่นี่ ทีนี้มาดูทางความเห็น มีความเห็นอยู่ประมาณ 23,400 กว่ารายการ เดี๋ยวมาคัดเลือกเฉพาะความเห็นที่น่าสนใจดีกว่าคนนี้เขาบอกว่าคำตอบยอดนิยมเลยนะ ประเทศที่ชาวบังคลาเทศรักเนี่ยไม่มี แต่ประเทศที่เกลียดเลยเนี่ยก็คืออินเดียกับอิสราเอล คนนี้เขาก็บอกว่าพยายามที่จะทำความเข้าใจอยู่ว่าทำไมชาวบังคลาเทศถึงเกลียดอินเดีย เพราะว่าตอนที่บังคลาเทศโดนปากีสถานกดขี่เนี่ยชาวอินเดียเขาก็ช่วยเหลือ เขาก็เลยมาคิดหาเหตุผลนะ อาจเป็นเพราะว่าอินเดียเนี่ยประชากรเป็นส่วนใหญ่เป็นชาวฮินดู แล้วในบังคลาเทศเนี่ยก็จะมีนักเทศที่เป็นชาวมุสลิมนะครับ ประมาณว่าผู้เผยแพร่ศาสนามั้ง แล้วเขาก็ชอบไปบอกกับชาวบังคลาเทศว่าชาวฮินดูในอินเดียเนี่ยกดขี่ชาวมุสลิมในอินเดีย โดยที่ก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะ ทีนี้ประชาชนในบังคลาเทศที่ส่วนใหญ่เขานับถือมุสลิมเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าไม่พอใจ ทีนี้เหตุผลต่อมาที่เขาคิดได้ก็คือเกี่ยวกับการเมือง แต่ว่ามันเป็นการเมืองแนวศาสนา โดยที่ชาวบังคลาเทศเนี่ยเขาเชื่อว่าการเมืองของอินเดียนะจะใช้ กฎแบบชาวฮินดูปกครอง ทีนี้พวกกฎหรือนโยบายต่างๆ ก็จะเป็นประมาณว่าฮินดูโจมตีมุสลิมประมาณนี้มั้ง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวบังคลาเทศส่วนมากเขาได้รับรู้ เพราะดูเหมือนว่านโยบายจะคล้ายๆกับของจีนนะ คือปิดกั้นข่าวสาร ก็คือเป็นการควบคุมอารมณ์ของประชาชนน่ะ ควบคุมให้รัก ควบคุมให้เกลียด ถึงแม้ว่าใครจะมาแก้ข่าวจะมาให้คำอธิบายยังไง เขาก็ปิดกั้นข่าวสารไม่ให้ชาวบังคลาเทศได้รับรู้อยู่ดี ความเห็นต่อมานี่เขาบอกว่าก่อนที่จะคลิกดูวิดีโอนี้ ฉันก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีอินเดียกับอิสราเอลอยู่ในรายการ แล้วก็มีความเห็นตอบกลับนะครับว่า ชาวบังคลาเทศเกลียดประเทศที่แท้จริงแล้วนะคือ 1. พม่า 2. อินเดีย 3. อิสราเอล มีความเห็นตอบกลับอีกอันหนึ่งเขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วชาวบังคลาเทศไม่ได้เกลียดคนอินเดียนะ แต่เกลียดรัฐบาลปัจจุบันของอินเดีย คนต่อมาก็เป็นคนอินเดียนะครับ เขาก็บอกว่าฉันตกใจกับคำตอบของพวกเขามาก ในฐานะคนอินเดียเนี่ย ฉันรู้สึกว่าเหมือนทั้งชีวิตที่ฉันเคยเชื่อมาเนี่ยเป็นเรื่องโกหก ก็คล้ายๆ แนวจะมีความเชื่อว่าเป็นประเทศพี่น้องกันอย่างนี้มั้ง แล้วก็มีความเห็นตอบกลับอีกอันนึงเป็นชาวอินเดียเนี่ยแหละ เหมือนจะทนไม่ไหว เขาบอกว่าจริงเหรอเนี่ย ชาวบังคลาเทศนะอพยพเข้าอินเดียแบบผิดกฎหมายประมาณ 20 ล้านคน เพิ่งรู้ว่าเขาคิดกับเราแบบนี้ แล้วทีนี้ก็มีอีกความเห็นหนึ่งครับ เป็นชาวบังคลาเทศ เขาบอกว่า ในฐานะชาวบังคลาเทศฉันตกใจมากว่าทำไมประเทศของฉันถึงเนรคุณได้ขนาดนี้ ฉันรู้สึกเสียใจต่อทหารอินเดียทุกคนที่เสียสละชีวิตเพื่อพวกเรา แล้วก็มีชาวอินเดียมาตอบกลับเขาก็บอกว่าใช่แล้วเราก็ตกใจเหมือนกัน และเราจะดูแลไม่ให้รัฐบาลของเราช่วยเหลือบังคลาเทศอีกต่อไป มีความเห็นตอบกลับเป็นชาวบังคลาเทศเขาก็มาบอกว่ารัฐบาลของอินเดียน่ะกำลังทำร้ายเรา คนอินเดียเขาก็สงสัยว่าทำร้ายอะไรช่วยให้รายละเอียดหน่อย คนอินเดียต่อมาเขาก็บอกว่าเราน่ะได้ให้วัคซีนโคโรนาแก่คุณ 2 ล้านโดส ในช่วงที่มีการระบาดใหญ่ ในตอนนั้นน่ะสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรคุณนะ และเราชาวอินเดียเป็นคนกลางให้ ตอนนั้นคุณจึงสามารถหารือเรื่องนี้กับสหรัฐอเมริกาใหม่อีกครั้งได้ ความเห็นต่อมาก็เป็นคนอินเดียครับ เขาบอกว่า ในฐานะแพทย์จากอินเดียเราได้ปฏิบัติต่อชาวบังคลาเทศจำนวนมากมาหลายปีแล้ว แต่ฉันไม่เคยคิดเลยว่าพวกเขาจะแสดงความคิดเห็นที่ไม่ดีต่ออินเดียเช่นนี้ คนต่อมาบอกที่น่าสนใจคืออินเดียและอิสราเอลเนี่ยเป็นสองประเทศแรกที่ยอมรับรัฐเอกราชของบังกลาเทศในปี 1971 แต่ตอนนี้พวกเขาถูกเกลียดชังมากที่สุดในบังคลาเทศ ลักษณะน่าจะคล้ายๆไทยกับเขมรเลยไหมเนี่ย เพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้เลยนะว่าเขมรเคยเกลียดเราเราก็ช่วยเขาอยู่นั่นแหละ แต่มันก็แปลกนะ คนที่เกลียดเราก็ยังรับความช่วยเหลือจากเราอยู่ได้ร้องขอจากเราอยู่เรื่อยๆ เป็นลักษณะประจำชาติที่แปลกจริงๆชาวอินเดียคนต่อมาเขาก็เปรียบเปรยนะว่า เราสามารถเชื่อใจงูได้ในระดับหนึ่ง แต่เชื่อใจชาวบังคลาเทศไม่ได้เลย ความเห็นต่อมานี้เขาบอกว่าฉันมาจากเบงกอลตะวันตก ฉันก็พอรู้คำตอบแล้วว่าชาวบังคลาเทศน่ะมีความเกลียดชังอย่างลึกซึ้งต่อคนอินเดีย ฉันรู้สึกเสียใจจริงๆกับทหารผู้พลีชีพของเราที่สละชีวิตให้กับชาวบังคลาเทศเพื่อช่วยชาวบังคลาเทศ ดูจากภายนอกแล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศก็ดูจะไปได้ดี แต่ว่าในทางลึกๆพวกเขาแทบไม่มีความคิดเกี่ยวกับความเป็นมิตรเลย ปัจจุบันนี้ก็ยังมีชาวอินเดียหลายคนที่คิดว่าชาวบังคลาเทศเป็นพันธมิตร คนต่อมาบอกว่าชาวบังคลาเทศส่วนใหญ่ไม่ชอบอินเดียนั่นไม่ใช่เพราะการเมืองแต่เป็นเพราะศาสนา คนต่อมาก็บอกว่าไม่มีประเทศใดที่สามารถเอาชนะบังคลาเทศได้ เกี่ยวกับเรื่องความอกตัญญูแล้วก็ความเกลียดชังที่มีต่อผู้ที่ช่วยเหลือพวกเขา คนเหล่านี้สมควรได้รับรางวัลพิเศษ ความเห็นต่อมานี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ เขาก็บอกว่าพี่น้องชาวอินเดีย พวกคุณช่วยบังคลาเทศ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเอาเปรียบพวกเขา เดี๋ยวฉันจะบอกเองว่าทำไมชาวบังคลาเทศถึงเกลียดอินเดีย หนึ่งเลยก็คือชาวอินเดียกำลังเอาเปรียบบังคลาเทศในเรื่องเศรษฐกิจ อย่างเช่น อินเดียกำลังปิดโรงไฟฟ้าถ่านหิน แล้วก็บังคับให้สร้างไฟฟ้าถ่านหินเหล่านั้นในบังคลาเทศแทน 2. บังคลาเทศเป็นแหล่งการโอนเงินที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 4 ของอินเดีย และอินเดียได้รับเงิน 13-14 พันล้านดอลลาร์สหรัฐจากการโอนเงินจากบังคลาเทศ ที่สำคัญตำแหน่งสูงในงานต่างๆในบังคลาเทศนั้น ส่วนมากจะถูกครอบครองโดยชาวอินเดีย ข้อที่ 3 อินเดียกำลังฝ่าฝืนกฎหมายระหว่างประเทศเกี่ยวกับการจ่ายน้ำโดยใช้เขื่อนฟารากาในแม่น้ำคงคา มันก่อให้เกิดความอดอยากแล้วก็น้ำท่วมอย่างรุนแรงเกือบทุกปีเลยในบังคลาเทศ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เขาให้มานะ แต่พอผมแปลไปแล้วรู้สึกว่า ชาวอินเดียไปทำธุรกิจในบังคลาเทศ แบบว่าตัวเองก็ได้ผลกำไร แล้วชาวบังคลาเทศก็ได้รายได้ด้วย แล้วพอมาวันหนึ่งชาวบังคลาเทศก็ไม่พอใจว่าทำไมฉันได้รายได้น้อยกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยออกแนวว่าโมโหโกรธทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรขึ้นมา ถ้ามันเป็นแบบที่เขาพูดกันจริงๆนะ วิธีแก้ก็ง่ายมากเลย อินเดียก็ไม่ต้องไปยุ่งกับบังคลาเทศอีก ไม่ต้องเป็นห่วงแนวว่าตำแหน่งงานตัวเองจะต่ำต้อยกว่าชาวอินเดียแล้ว เพราะว่าไม่มีงานให้ทำอีกแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงว่าชาวอินเดียจะเอาเปรียบเรื่องเศรษฐกิจอีกแล้ว เพราะว่าคุณไม่มีรายได้เข้าอีกแล้ว ก็น่าจะประมาณนี้มั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน ดูๆไปคล้ายๆกับไทยกับเขมรเลยนะเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ